สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ลงมติให้เมียนมามอบสถานะพลเมืองโดยสมบูรณ์ให้กับชาวโรฮิงญาที่อาศัยอยู่ในประเทศ และอนุญาตให้พวกเขาสามารถเดินทางไปไหนมาไหนอย่างเสรีในเมียนมาได้ โดย UNGA ได้ขอความร่วมมือทางการเมียนมาในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ที่มีชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่ และตรวจสอบเหตุรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นอย่างยุติธรรม รวมถึงรับรองสิทธิของชาวโรฮิงญาในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลและการศึกษาอย่างทัดเทียมกับชาวพม่าด้วย มติของ UNGA ดังกล่าวมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ หลังจากที่ผ่านมาเมียนมาปฏิเสธที่จะให้สัญชาติชาวโรฮิงญาในประเทศ ทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลไร้สัญชาติ และถูกล่วงละเมิดสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด ปัจจุบันมีชาวโรฮิงญาอาศัยอยู่ในเมียนมาประมาณ หนึ่งล้านสามแสนคน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางการเมียนมาพยายามที่จะระบุสัญชาติของพวกเขาว่าเป็นชาวเบงกาลี และมองว่าพวกเขาคือผู้อพยพมาจากบังกลาเทศ และเข้ามาอาศัยในเมียนมาอย่างผิดกฎหมาย